โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ มาพบกับผม TCG grammy กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิว figure เหมือนเดิม ถึงแม้คลิปจะไม่มีคนดูแต่ผมก็จะลงนะ <laughs> ก็คือแบบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they
ผมอยา กลงอะไรผมก็ ลงอ่ะ บางที แบบคลิปการ์ด บางทีไม่ได้อัดทุกวันใช่ไหมแบบบางเพื่อนที่แบบทำคลิปด้วยกันอัดด้วยกันบางทีเขาก็ไม่ได้มาไง ผมก็เลยแบบ คือเวลาเจอกันทีหนึ่งอ่ะก็คืออัดคลิปทีหนึ่งในหลายคลิปไงมันก็เลยอาจจะแบบ เห็นว่าแบบเหมือนแบบสถานที่มันเหมือนกันมันก็คือ เวลาอัดอัดทีเดียวรวดเลย <laughs> มันก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็ถ้าวันไหนที่แบบไม่มีเพื่อนมาอะไรมาอัดคลิปด้วยกันผมก็จะแบบ อัดคลิปที่มันแบบใช้เสียงคนเดียวอะไรเงี้ยโอเค วันนี้ก็จะมารีวิว figure ทาราน terraformars นี่ ชุบ นี่ฮิซามารุอาคาริ เป็นพระเอกของเรื่องนะ นี่ดูด้านหน้า คือแบบกล่องแม่ง ไอ้กล่องเรื่องนี้แม่ง คือแบบขนาดแม่งไม่ค่อยจะเท่ากันสักที เนี่ย พอ แมลงสาบก็ประมาณนี้ พอเป็นอดอปแม่งก็สูงกว่า คืออะไรก็ไม่รู้แม่งขนาดไม่เท่ากันสักอัน แล้วก็นี่ด้านขวา ด้านขวาก็มีพระเอกเรื่องเนาะฮิซามารุอาคาริ มีพลังของอะไรวะพาตาเอโมของหนอนผีเสื้อกลางคืนของญี่ปุ่นนะ ด้านหลังปกติซาก้าไพรส์ นี่โอเค งานนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็มาแกะกันเลยด้วยคลัตเตอร์ ชูวับ ชวบ ชวบ กล่องใหญ่ทุกตัว นี่แต่ figure ตัวนิดเดียว โอเค ได้มาแล้ว ชื่อ ฐานมันให้มาอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ย packaging อะไรวะเนี่ย โอเค ผมดึงแล้วนะ โอ้โห โอ้ย ชุบชุบ ล่วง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  โอเค ชุบดึงออกมาก่อน ตั้งด้วยตัวเองไม่ได้นะ เดี๋ยว ผมขอเก็บนี่ก่อน ขอเก็บพลาสติกก่อนนะ สักครู่ครับ โอเค เรียบร้อย
Nope.
มาดูที่ detail ของตัวนี้กันก่อน โอ้ยจะตกจะตก โอเค นี่ครับ ดูที่หน้านะ หน้าก็ถือว่าแบบเฉยๆนะ งานไม่ถือว่าคมเท่าไหร่ มันสู้แมลงสาบไม่ได้การลงสีของค่ายนี้เป็นอะไรไม่รู้ ค่ายเซกานี่คือแบบ ลงสีก็คือแบบห่วยอะเอาจริงๆ การปั้นมาเนี่ยดูดิ เฉดไม่มีไล่เฉดเลยนะ สีฟ้าก็คือฟ้าดาดๆเลยไม่มีอะไรเลย ด้านหลัง มีรอยลอยๆอยู่นะ นี่ขนาดมือหนึ่งนั่นเนี่ยยังมี โอเค นี่ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า ตัวนี้มันจะหันประมาณนี้นะ นี่ด้านขวา โอเค แล้วก็มี ฐาน terraformars โอเคลุยกันเลยดีกว่า ประกอบ ชึบ เข้าแล้ว นี่ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยว ชุบนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะ เก็บงานออกมาได้ไม่ค่อยดีเลยนะ ส่วนตัวผมให้แค่5 เต็ม 10พอ ไม่ค่อยสวยเลย สู้แมลงสาบอดอฟยังสวยกว่าเลยเอาจริงๆ โอเค ตอนนี้ผมขาดแค่มิเชลนะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ ขึ้นรูป คือแบบมิเชลหายากอะในไทยอะ ถ้าผมสั่งไม่ได้สักที ถ้าผมไม่ใช่สั่งสิ ถ้าไม่ คือแบบหาไม่ได้สักทีอะผมก็จะไป กดเอาจากเว็บญี่ปุ่นนะ ถ้าที่เจอผมเจอในเว็บในญี่ปุ่นประมาณ 700-800 อ่ะ ไม่ยังไม่รวมค่าขนส่งนะ ก็เดี๋ยวไปหาเจ้าที่มันถูกๆแล้วกัน โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไปกันแล้วกับ ฮิซามารุอาคาริไปแล้วจ้า สวัสดีครับ จุ๊บ